ครับ สวัสดีครับอู่แชร์โต้ลพบุรีครับ ก็วันนี้เป็นวันพุธที่ สิบห้า นะครับ พฤษภาคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ ก็มาอีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้เวลาประมาณสักประมาณ แปดโมงสามสิบห้านาทีนะครับ ช่วงเช้าครับ อ่า อ่าคันนี้หนึ่งคันครับ นะครับ ก็เป็น ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ นะครับนะตามไปดูกันครับ นะคันนี้ฮะ นะครับ มาด้วยอาการนะครับ กระจกนะฮะบังลมข้างนะฮะฝั่งคนขับนะฮะ ด้านหลังนะฮะ นี่ครับ นะฮะ หลุดล่องนะฮะหรือสลิงขาดนะฮะหรืออะไรต่างๆนะครับ นะลูกค้าก็ดาดยัดไว้ให้ครับ นี่นะลูกค้าก็ดาดยัดไว้ให้กันกระจกตกครับ สองข้างเลยนะครับ นี่ด้วย ครับ เดี๋ยวเราจะแก้ไขนะให้เทเกอร์นะฮะตื่นมาแก้ไขนะครับ นะรายการแรกนะครับ นะครับรายการที่สองครับ นะครับ นี่ครับ ลูกค้าแจ้งว่า belt นะฮะ สาย belt นะครับ เสียบไม่ได้นะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะตอนนี้ฮะ นะครับ ผมถ่ายดูนะพอดีกลับหลังนะเนี่ย เสียบมันไม่ไม่ยอมล็อกนะครับ อ่าล็อกแล้วครับ เหมือนสปริงมันจะหลุดครับเนี่ย เสียบไม่ค่อยล็อกฮะต้อง ต้องกดแรงๆครับ เนี่ยฮะ อ่ะต้องกดแรงๆครับ นะ เดี๋ยวเราทำการแก้ไขให้นะครับผมนะโอเคครับขออภัยนะภาพไม่ smooth นะ หัวเชลโต้ลพบุรีครับ นะก็มีคนโทรเข้ามานะฮะ อีกหนึ่งคันนะครับ นะไม่รู้ว่า ด้วยเรื่องอะไรฮะเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกันครับ ก็ประโยชน์ช่วงเช้านะครับนะ ในวันพุธนะฮะ นะก็มีให้เราดูนะครับ ทุกวันนะครับหัวเชลโต้ลพบุรีครับซ่อมเบนซ์ซ่อมบีเอ็มนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยรับสายนะ มีลูกค้าโทรเข้ามาครับ สามห้าศูนย์ อี นะไฮบริดนะฮะก็ ตอนนั้นรอสักครู่นะครับนะพอดีเราถ่ายไปแล้ว นะครับ รับไม่ได้ นะ ก็ วันนี้นะฮะก็มีอะไรใหม่นะครับ ที่จะมาให้ท่านดูนะครับ ในกรณี X1 สลับ B นะครับ เดี๋ยวผมคงต้องไปประกอบโช้คนะฮะก็เบ้าโช้คมาแล้วครับ นี่ครับหน้าตาเป็นนี้ฮะ นะก็เป็นของแท้นะ สองตัวครับ เบ้าโช้คบนเปลี่ยนทั้งคู่นะ นะครับ มีอาการเสียงดังนะ นะที่เวลาเอี้ยวนะครับ แล้วก็ ขึ้นทางลาดเอียงนะครับ หรือ เลี้ยวพวงมาลัยสุดนะครับ นะก็ ก็เป็นบางครั้งนะฮะแต่ถ้าเสียงมันดังขึ้นมามันก็จะชัดเจนนะเสียงดังกึกกึกนะ นะดังทีเดียวเลยพอเราเลี้ยวเราถอย ดังกึก แล้วก็หายไปแล้วก็เลี้ยวที่เดิมขึ้นลงอีกก็ไม่ดัง นะครับเป็นบางครั้งนะครับที่เอี้ยวนะ จากการตรวจสอบนะครับนะช่วงล่างลูกค้าได้ไปทำการเปลี่ยนยกระบบมาแล้ว จากกรุงเทพนะครับ นะครับแล้วก็ โละทั้งหน้าและหลังนะคันนี้ที่บอกนะ นะที่โดนโละช่วงล่างไปประมาณ แปดหมื่น กว่าบาท นะครับ ก็ รายการที่เขายังไม่ได้เปลี่ยนก็คือเบ้าโช้คบน นะแต่เขาเปลี่ยนโช้คมาแล้วยางกระแทกแล้ว แล้วก็ปีกนกคันชักคันส่งเปลี่ยนมาหมดเลยครับ นะ เราจึงสั่ง อะไหล่นะ ของแท้มาเลยครับหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ นะแล้วด้านในของ จุดศูนย์กลางของยางเบ้าโช้คครับก็จะมีแบริ่งนะหรือลูกปืนนะครับ นะอยู่แบบนี้ครับโดยที่มีจระบีชโลมอยู่ นะครับนะ เนี่ย นะข้างในก็เป็นแกนหมุนได้ครับ เห็นไหม ไอ้ไอ้รูตัวนี้ครับก็ใส่แกนโช้คร้อยแกนโช้คเข้ามานะครับแล้วก็ ยึดน็อตที่ด้านบน นะมีตลับลูกปืนประคองอยู่ตลับเดียว นะครับก็จะอยู่ท่านี้ครับ นะตอนนี้ก็จะบิดได้นะเวลาเราเลี้ยวล้อ ดุมล้อก็จะ เลี้ยวไปตามที่เราเลี้ยวนะสมมติเราเลี้ยวซ้ายดุมล้อก็เลี้ยวซ้าย จังหวะดุมล้อเลี้ยวซ้ายนะฮะชุด ชุดของเสื้อดุมมันก็จะเลี้ยวซ้ายไปด้วยนะทำให้โช้คที่ติดกับเสื้อดุมเนี่ยมันก็ต้องเลี้ยวตามมันไปด้วย นะถ้าดุมเลี้ยวโช้คก็ต้องเหด้วย นะเขาถึงทำเป็นอิสระไว้ นะส่วนน็อตสามตัวเนี่ยครับ ยึดเบ้าโช้คบนไว้กับ จะซีนะฮะ นะยึดน็อตเบอร์สามไว้สามจุดอยู่ที่อันนี้นิ่งไว้ ข้างล่างจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็หมุนไป ส่วนแกนโช้คก็ทำหน้าที่ยื้อขึ้นยื้อลงเอา นะครับเพราะแกนโช้คก็สามารถหมุนได้ด้วย นะหมุน หมุนรอบตัวได้ นะแต่เวลาเราเลี้ยวล้อเนี่ยเราก็หมุนแค่นี้ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะลูกปืนก็ใช้แค่นี้ครับ ซ้ายขวา นะลูกปืนก็จะถูอยู่ตำแหน่งแค่นี้เพราะมันจะไม่หมุนรอบตัวเองนะเพราะล้อเนี่ยมันหมุนรอบตัวเองไม่ได้ล้อมันก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะแกนโช้คก็ซ้ายขวาซ้ายขวา โอเคนะครับ ก็ ขออภัยนะเป็นเป็นหน้าที่นะของเบ้าโช้คนะครับ นะก็ บางท่านยังไม่ไม่ค่อยเข้าใจนะ ทีนี้เรามาพูดหน้าที่ของมันนะฮะนี่จระบีนะเดี๋ยวผมป้ายนิดนึง นะจระบีอ่า เบ้าโช้คบนนะครับทำหน้าที่นะฮะ นะเป็นตัวที่ยึดแกนโช้ค นะครับ ไว้กับตัวโช้ค นะครับหน้าที่ของเบ้าโช้คบนนะครับ นะ นะด้านจุดศูนย์กลางนะครับทำหน้าที่ ยึด แกนโช้ค นะครับ นะก็คือเบ้าจะติดกับตัวโช้คนั่นเองนะ เป็นตัวที่ยึดติดกันนะครับส่วนด้านบนก็ทำหน้าที่ยึดติดกับคัสซี นะครับ นะเพื่อ อให้อยู่ใน center นะแนว center ที่โรงงานเขากำหนดมานะก็คือติดอยู่ด้านบนนะตำแหน่งโช้คจะเอียงเข้ามากน้อยขึ้นอยู่กับ center ที่โรงงานผลิตมานะแต่ เบ้าโช้คบนนะก็ทำหน้าที่นะครับทำหน้าที่ซับแรง นะจากการที่โช้คทำงาน นะครับ นะไม่ให้ เกิดเสียงดังนะครับในข้อที่สองข้อแรกเกิดการซับแรง นะครับข้อที่สองเกิด ไม่ให้เกิดเสียงดังในระหว่างที่โช้คทำงานนะครับคุณคุณเข้าใจนะเวลาเรา ขับรถไปแล้วเราวิ่งไปปีกนกมันก็เลื่อน ถ้าปีกนกมันยุบขึ้นยุบลงแบบนี้นั่นหมายความว่าแกนโช้คก็ต้องยุบขึ้นยุบลงด้วย นะครับจังหวะที่แกนโช้คยุบขึ้นยุบลงนะฮะไอ้แกนน่ะมันติดอยู่กับลูกปืนตลับนี้ นะครับมันก็ทำหน้าที่ อ่า ตัวนี้ก็ทำหน้าที่รั้งโช้คไว้ไม่ว่าโช้คจะกดลงหรือถูกดึงขึ้น ไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวรั้งไว้ นะลูกปืนตลับนี้นะครับรั้งแกนโช้คไว้นั่นหมายความว่าเวลาท่านตกหลุม โช้คเลื่อนขึ้นเลื่อนลงทำงานเนี่ย จุดที่รับน้ำหนักก็คือลูกปืนแบริ่งตัวนี้นั่นเอง นะเป็นจุดศูนย์กลางเลยที่รับ แรงดึงแรงกดแรงดึงแรงกด ของแกนโช้ค นะครับซึ่งมี บทบาทมากถูกไหมฮะเพราะลูกปืนแบริ่งตลับแค่นี้ นะมันต้องรับแรง ในแนวดิ่งนะแกนโช้คมันจะขึ้นลงขึ้นลงนะกดลงมันก็ มีแรงต้านนะมีแรงต้าน นะถ้าโช้คยืดขึ้น แกนโช้คมันติดกับลูกปืนในมันก็มีแรงยื้อคือแรงดึงออกนะครับ นะก็ อ่าสองสองอย่างนะครับนะคร่าวๆนะฮะ นะเพราะฉะนั้นเบ้าโช้ค ที่เขาเราเอามาเปลี่ยนนี่คันนี้อยู่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลก็เหมาะสมกับระยะทางแล้ว นะครับยังไงก็ต้องเปลี่ยนไปก่อนนะเพราะว่า เหลืออีก ไม่กี่รายการนะครับที่ต้องเปลี่ยน นะครับ นะเพราะว่าลูกค้าเปลี่ยนมาไม่ครบ ไม่ครบตัว เพราะนั้นเบ้านี้อยู่ได้ สองแสน ก็ถือว่าไกลนะครับแล้วก็ ระหว่างที่ลูกปืนยึดอยู่ ใน center กลางเนี่ย นะอยู่ในใจกลางเนี่ยของเส้นรอบวงของเบ้า เบ้าโช้คบนเนี่ย นะครับรอบๆครับจะเป็นยาง นะจะเป็นยางเห็นไหมฮะ ด้านในนี้ก็จะเป็นยาง นะ เสื้ออ่า เสื้อเบ้าโช้คบนเนี่ยครับนะของ บี เอ็ม ดับเบิลยู X วัน นะครับนะ ก็จะเป็นเหล็กหล่อ นะหรือเหล็กสังกะสีหนาๆนะครับซึ่ง มีคุณสมบัติ เป็น เนื้อโลหะ นะครับเพราะนี่แม่เหล็ก นะครับมันดูดติดได้ไหมดูดติดได้นะ ตึ๊บเห็นไหมแสดงว่าเป็นเนื้อโลหะ บางรุ่นจะเป็นอลูมิเนียม นะครับแล้วแต่รุ่นนะครับ นะแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ นะก็ อ่าทำไมถึงต้องมียาง เป็นตัวคั่น เพราะอย่างที่ผมบอกเวลาโช้คทำงานขึ้นลงเวลาเราตกหลุม นะเราตกหลุมแบบฉับพลันปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บโช้คจะมีการเต้นโช้คมันก็ กระแทกขึ้นอย่างฉับพลัน นะคือคือขึ้นฉับพลันลงฉับพลันนะมันจะมีแรงกระแทก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่มียางตัวซับ แรงกระแทกหรือซับเสียงตัวนี้ มันจะอาจจะเกิดเสียงดังที่ตัวโช้คได้ในขณะที่เราตกหลุม หรือวิ่งด้วยความเร็วสูงๆนะครับ ก็คือโช้คมันทำงานฉับพลันนะมันทำงานเงี้ย ขึ้นลงขึ้นลงตลอด เนี่ยทำอย่างเงี้ยถ้าคุณมาเร็วๆสักร้อยกว่าคุณตกหลุมใหญ่มันก็ตึก นะตึกๆกลับที่เดิมเพราะฉะนั้น ไอ้จุดศูนย์กลางตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวซับ นะการส่งถ่าย แรงกระทบ นะหรือแรงยื้อของแกนโช้คนั่นเองนะไม่ให้เกิดเสียงขึ้น แล้วไม่ให้เกิดความสะเทือนวิ่งเข้าไปใน body นั่นเอง นะครับนั่นคือความหมายของยางเบ้าโช้คบน หรือเรียกว่าเบ้าโช้คบนก็ได้นะครับในเบนซ์ใน บี เอ็ม มีทุกคัน นะครับนะก็ต้องเอายางมาคั่นนะเพื่อ ซับแรงสั่นสะเทือน นะก็เหมือนลูกยางแท่นเครื่องนั่นเอง นะทำงานรูปแบบเดียวกัน ลูกยางแท่นเครื่องซ้ายขวา ลูกยางแท่นเกียร์ นะเมื่อมีแรงสั่นสะเทือนอะไรก็แล้วแต่ที่มีแรงสั่นสะเทือนนะครับ นะวิศวกรเขา ก็ต้องคิดค้นเอายางนี่แหละมาซับมาคั่นไว้ ไม่ให้เกิดเสียงเกิดแรงกระทบ ที่เข้าไปในห้องผู้โดยสารนะทำให้การขับขี่เนี่ย ไม่เกิดความ smooth นะแล้วไม่เกิด ความเงียบเท่าที่ควร ทำให้ผู้ขับขี่ อาจจะมีความระแวงในเสียงที่เกิดขึ้น นะถ้ามันตกกระทบกันบ่อยๆนะครับเมื่อใช้ความเร็วสูงๆนะมันจะดังกึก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 นะผู้ขับขี่ก็ไม่กล้าทำความเร็ว นะก็จะคิดว่าช่วงล่างนี้มีอะไรหลวมไหม หรือ อ่า การเก็บเสียงไม่ดีเท่าที่ควร นะทำให้ อ่า ความด้านความรู้สึก หรือต่างๆลดลง นะขณะที่เราขับขี่รถนั่นเองนะครับนะก็จบไปนะครับยางเบ้าโช้คนะผมมีมาสองตัวเดี๋ยวประกอบให้นะ นะก็วันนี้คงมีเท่านี้แหละครับนะเดี๋ยวมีคนโทรเข้ามาสามสายนะ ก็เดี๋ยวประกอบให้เลยครับนะท่านสระบุรีนะ เดี๋ยวผมประกอบด่วนให้เลยนะฮะว่ามันจะได้จบๆนะ นะแล้วก็เดี๋ยวให้ลูกชายไทเกอร์นะไปทำมือจับประตู นะแยกงานกันทำนะครับก็แจ้งแจ้งนิดหนึ่งท่านเจ้าของรถดูด้วยนะฮะของมาแล้ว นะก็เดี๋ยวก็คำนวณเวลาเดี๋ยวผมเสร็จแล้วจะโทรบอกนะครับ ก็ดูไปด้วยกันนะครับอันนี้คือข้อดีของอู่ผมนะครับเพราะการที่เราจะเปลี่ยนอะไหล่แทบจะทุกชิ้นเราจะมีการแจ้งว่าอะไหล่ตัวนี้เกรดไหน นะแล้วก็หน้าที่ทำอะไร แล้วมันเกี่ยวเนื่องกับอาการรถลูกค้าที่เข้ามาแบบไหน นะเพราะฉะนั้น ในรายวันสิ่งที่ผมบอกนำมาเสนอคุณนะ ผมว่ามันค่อนข้างมีประโยชน์นะ นะเพราะว่ารถที่มาแต่ละคันอาการไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้น ท่านไหนที่ขับเบนซ์ บี เอ็ม นะก็จะได้เห็นชิ้นส่วนหลากหลายมาก แล้วก็การบรรยายของผมนะที่ บรรยายสอดคล้อง นะ ในแต่ละวัน นะเพื่อให้ท่านเนี่ยได้เกิดความเข้าใจอย่าง ที่สุด นะครับไม่ต้องไปดูรีวิวแล้วก็ตัดต่อ smooth นะบางทีท่านไม่เห็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยส่วนการถอดใส่ แล้วการประกอบนะท่านก็คงไม่ต้องดู นะครับนะก็เหมือนทั่วไปนะส่วนมากช่างแล้วก็อยากจะดูใช่ไหมอยากจะเป็น อันนั้นมันเป็นการเสียเวลานิดหนึ่ง เอาเป็นว่าใส่เสร็จแล้วแล้วก็ รถเคลื่อนที่เตรียมส่งรถเราก็ถ่ายคลิปหลังเลยแล้วกัน นะเพราะการขันน็อตมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันซับซ้อน ถึงแม้ท่านจะไม่ได้ดูคลิป เมื่อเจอของจริงท่านก็ไขได้เลยนะใครที่เป็นช่างหรือเพิ่งเป็นช่าง นะเพียงแต่เทคนิคการใส่ต้องมีเฉพาะตัวเท่านั้น นะ ก็ ขอข้อยกเว้นไว้เพราะเวลามันจำกัดนะกับเรื่องราคา ที่ เอฟ ซี นะพยายามถามจังเลยว่าซ่อมเสร็จแล้วแล้วมันราคาเท่าไหร่แล้วไม่บอกนะอันนี้บอกไม่ได้ นะถ้าเกิดผมซ่อมถูก นะโออื่นเขาก็จะไปกันไม่ได้ นะเพราะแหล่งที่มามันไม่เหมือนกัน นะ อะไหล่ชิ้นเดียวกันอาจจะซื้อกันคนละราคาก็ได้ เพราะร้านมันมีเยอะมาก แล้วแต่ว่าช่างเขาจะ โคกับร้านไหนไว้ แล้วแต่ความยากง่ายของชิ้นส่วนว่าต้องไปเบิกศูนย์ไหมต้องไปหาอะไหล่ไหมต่างๆแล้วการถอดยากไหมอู่ที่ไม่เคยมีเครื่องมือเลยแล้วถอดมันก็ดูยาก มันก็อาจจะคิดค่าแรง สองพัน หรือ สามพัน ไปเลย เพราะมันคิดว่ามันถอดยากมันไม่มีเครื่องมือแต่สำหรับอู่เฉพาะทางเขามีเครื่องมือมีวิธีการทำ ที่ช่ำชองอยู่แล้วเขาอาจจะคิดสัก อ่าพันห้า เนี่ยมันก็จบ นะแล้วไม่ยุ่งยากอะไรมากมายก็สามารถคุมเวลาได้เลยในการประกอบ นะอันนี้ผมก็ยกตัวอย่างมาให้ฟังนะครับท่านไหนที่ถามราคานะครับก็ไม่เห็นด้วยนะ เพราะว่าคุณไปเจอหน้างานเอาเลยคุยกับเจ้าของอู่เลย หรือสถานบริการนั้นๆเลย นะครับส่วนมากจะเอาบิลมาแฉกัน ใช่ไหม มันก็ มันจับต้นชนปลายไม่ได้หรอก เพราะของมันมีหลายเกรด นะคุณจะเอาบิลมาบอกสองหมื่นเท่านี้ดูซิว่าแพงไหมอะไรเงี้ยเห็นใน TikTok อันนั้นเยอะแยะหมด ไม่เห็นสมควรนะ เอฟ ซี อย่าไปทำเลยนะเพราะว่ามัน มัน มันดูแล้วมัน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 ไม่เกิดประโยชน์ นะเพียงแต่ว่าอยากจะให้รู้ว่าอู่เนี้ยมันทำแพง นะแต่บางอู่ก็ อาศัยช่องว่างตัวนี้ ทำเป็นปิดหัวบินแบบให้เห็นว่าอยู่ไหนแล้วก็ลงราคามันจะได้ดูว่าถูก ไปสร้าง ความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ดูอีกเดี๋ยวเขาจะได้ตามไปซ่อมกับเราอะไรเงี้ยเทคนิคกลโกงมันเยอะ นะเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ทำ อาศัยช่อง YouTube เพื่อสร้างเทคนิคกลโกงก็มีเยอะ นะไม่ใช่ไม่มี นะต้องอาศัย ช่องที่เรา ออกอากาศนี่แหละนะหรือ YouTube เนี่ย นะสร้างประโยชน์ โดยส่วนรวมให้สังคมดีกว่า นะอย่าเจาะเป็นบางตัวแล้วให้ตัวเองได้ผลประโยชน์เต็มๆนะเพราะนั้น ถ้าเจอคลิปลักษณะนี้ส่วนมากผมจะไม่ดู มันเหมือนคลิปเห็นแก่ตัว แล้วมันมีแอบแฝง นะ คือคือทำไมต้องปิดเหลือเห็นเลขหรือเห็นเบอร์โทรอะว่าอู่ไหนวะเดี๋ยวคนจะได้โทรไปถาม นะจะได้เรียกแขกไม่ใช่ นะบางทีหน้าม้าก็เอาบินมาเปิดให้มันถูกเนี่ยแล้วก็แกล้งลง มันทำกันได้หลายวิธีนะเราเราไม่อยากให้ เอฟ ซี ไป เขาเรียกว่าไปเคิมตามนั้นนะถ้าดูก็แยกแยะนะถ้าไม่ทราบก็ฟังช่องอภิชัยไว้ นะก็จะพูดแต่ความจริง นะครับส่วนท่านจะเชื่อไม่เชื่อท่านต้องไปพิจารณาเอาด้วยตัวของท่านเอง นะเพราะว่าประสบการณ์ชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะครับ หากท่าน คิดว่ามันถูกต้องแล้วก็มันเป็นไปได้ท่านก็รับชมผมต่อ นะครับเพราะว่าจะเป็นความรู้ทุกวันนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมโทรกลับก่อนนะลูกค้าโทรมาเยอะนะ เดี๋ยวเขาจะรถดับหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้นะ ก็เกรงใจเขานะก็โอเคนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับหากท่านเห็นคลิปนี้ว่ามีประโยชน์นะครับแล้ว ผมก็จะนำข้อมูลมาบอกท่านนะไม่ว่าเสียตอนไหน เปลี่ยนยังไงต้องใช้ยี่ห้ออะไร อันนี้ทำไมถึงต้องใช้ของแท้เพราะว่าเจ้าของเจาะมาว่าอยากจะใช้แท้มันจะได้คงทน นะไม่อยาก โอ อี เอ็ม เดี๋ยวมันโดนซ้ำ นะเราก็จึง ประมวลผลแล้ว เราก็จึงเบิกใส่ลูกค้าตามกำลังของลูกค้าและความประสงค์ของลูกค้า เป็นหลัก นะส่วนงานลึกๆเชิงลึกถ้าลูกค้ายัง อาจจะเซฟหรือคิดไม่ออกผมก็จะแนะให้ว่าควรแท้ดีกว่าครับ นะเพราะจะใช้ยาวไปเลยไม่ต้องวนอยู่แต่กับอู่เปลี่ยนแล้วก็แบบ ห้าปีหกปีนู่นเลย นะ ไม่ต้องมาสารวนนะเพราะเขามีกำลังที่จะซ่อม นะครับเราต้องประมวลผลให้ได้นะอย่าไปคิดเองตัดสินใจเองแทนลูกค้า นะครับนะ ก็บางทีผมก็เคยโดนต่อว่านะว่า ทำไมไม่ถามก่อนทำไมไม่คิดเองนะ เมื่อวานก็โดน <laughs> นะเรื่องเบนซ์นะเอากล่องที่ไม่มีอินฟราเรดไปให้เขาเขาบอกไฟเขาต้องดับเลยอะไรเงี้ย โทรมา ทำไมไม่ถามผมก่อน ผมก็เลยบอกว่า อ่า ก็ตั้งแต่รถมาจอดเนี่ย คุณบอก กล่องเสียด้วยไหมอะไรเงี้ย กล่องกล่องคุณดี นะคุณก็พูดเหมือนว่าเอ๊ะผมมาทำพังหรือไงใช่ไหมอันดับแรกอันดับที่สอง ผมโทรไปแล้ว คุณบอกจะรีบใช้รถ นะ นะแล้วก็ ขับกลับบ้านไปสวิตช์ไฟหน้า ดึงสปอตไลท์แม่งไม่ติดอีกหลุดโทรมาหาผมอีก หาว่าผมทำอีกโอ้โหผมก็เลยบอกว่าผมทำสายไฟกับเครื่องให้ติด ไอ้สวิตช์ไฟเนี่ยผมไม่ได้ไปยุ่งมันหรอก เพราะว่าผมไม่ได้ขับรถของท่านไปไหน แล้วก็ไม่ ไม่ใช่เหมือนเด็กน้อยเหมือนเด็กฝึกงานด้วยเที่ยวไปบิดแล้วไปดึงเล่นให้มันพัง ส่วนวางยานะตัดไปได้เลยรถเก่า นะหาที่ซ่อมยาก ช่างเขาถึงเบื่อ พอซ้ำทำตัวนี้เสร็จกลับไปก็บอกว่าเป็นอีกตัวหนึ่ง แล้วก็มาโยน พูด เฉียดๆหาว่าช่างทำ นะโหโดนทุกวัน พยายามทำดีแค่ไหนแต่ก็ไม่สำเร็จสักที นะแต่ก็ต้องดูเป็นเคสๆไป นะ ก็เลยปล่อยไป <laughs> เห็นรีบด้วยแล้วก็กล่องกล่องอีกใบจะแพงกว่าต้องมาทำลูกกุญแจใหม่ นะครับ นะ ก็ต้องเสียเงินเพิ่มอันนี้ก็ไฟมันกระพริบแป๊บเดียวสิบวินาทีแต่มัน save เงินไปได้เยอะ เห็นเขาบอกว่าจะเอากล่องเก่าไปซ่อมมีพวกอยู่กรุงเทพ นะผมก็เลย ให้แค่ติด รีโมทก็ใช้ได้เหมือนเดิม คุณก็เอากล่องเก่าไปซ่อมมาเสียบก็ได้ถ้าอยากใช้รีโมทเดิม มันก็ไม่เห็นยากกล่องใหม่ก็เอาไปเป็น spare ไว้เพื่อวันหนึ่งไปดับที่ไหน ใช่ไหม นะเพราะคุณเร่ง มันหลายๆอยู่รุมเราเราต้องดำเนินการตัดสินใจเลย นะครับในบางครั้งนะครับ ก็ เป็น เป็นข้อมูล คร่าวๆ นะให้ท่านผู้ใช้รถ เอฟ ซี นะเวลาเข้าอู่คุณก็ใช้คำพูดให้ถูก นะถ้าคุณไม่ได้เห็นด้วยตา นะอย่าพยายามพูดว่าช่างทำ จำผมไว้ นะถ้าคุณไปพูดเขาเมื่อไหร่เขาน้อยใจขึ้นมา ต่อไปครั้งต่อไปเขาจะซ่อมรถคุณไม่ได้ดี เพราะเขาก็ไม่อยากซ่อม เพราะเดี๋ยวกลัวกลัวไปซ่อมอย่างหนึ่งแล้วขับกลับบ้านไปมาบอกเป็นอีกอย่างหนึ่งช่างมันเครียด สมองมันมันเครียดอะพูดง่ายเขาก็ไม่อยากรับเพราะนั้นต่อไปก็จะไม่มีที่ซ่อม นะ โอเคนะก็ ฝากกดแชร์นะครับนะฮะเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะประโยชน์จะมาทุกเช้า ประโยชน์ความจริงความเป็นไปได้ แล้วก็ขั้นตอนและวิธีการที่ถูกต้อง ในระดับหนึ่ง นะของช่างอภิชัยลพบุรีนะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวคิด ทุกเช้า นะครับแล้วรถท่านจะได้สมบูรณ์อยู่ตลอดเวลาพร้อมเดินทาง นะครับ ก็ หวังว่า สิ่งที่ผมพูดไปก็คงจะเป็นประโยชน์ทุกคำ หากท่านจำเอาไป ใช้ ในชีวิตประจำวันมันก็จะคือประโยชน์แต่ถ้าท่านท่านไม่จำ มันก็ไม่มีประโยชน์นะครับโอเคนะครับอุปชัยออโต้ อภิชัยออโต้นะครับต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณมากครับที่รับฟังรับชมครับสวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ